มาโรงเรียนในวันที่อากาศลบยี่สิบห้าตอนเช้า ดูตากับคิ้ว เป็นน้ำแข็งทุกคน วายุคือเหนียวหนึบหนึบประสบการณ์อีหยังที่เป็นน้ำนิดหน่อยนี่มันแข็งหมดเลย เดี๋ยวตะกี้สีเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเป็นยังไงในการเดินทางในอากาศที่หนาวมากแบบนี้แล้วก็เดินทางหนึ่งกิโล ตอนนี้จะถึงที่เรียนแล้วนะคะ
พอมาถึงห้องเรียนค่ะ ก็นั่งรอครูแป๊บนึงก็ทบทวนเนื้อหาแปลคำศัพท์นะคะ รอคุณครูเข้ามาสอนในช่วงที่สองค่ะ ประมาณนี้ค่ะบรรยากาศในห้องเรียนวันนี้ อันนี้ก็เนื้อหาในการเรียนวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับคำต่างๆ แล้วก็ verb นะคะ
หอมแก้มก่อนข้างนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ตะกี้จะมาพูดถึงการไปเรียนวันนี้นะคะ ในอากาศลบ ยี่สิบห้า องศาในตอนเช้า อ่า แล้วก็อ่อนลงมาเรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็โดยรวมแล้วก็อยู่ประมาณลบยี่สิบ ประมาณนี้ค่ะ ประสบการณ์การเดินไปเรียน หนึ่ง กิโลเมตร ในอากาศขนาดนี้ สิ่งที่ต้องเจอ วันนี้ผมไม่เปียกจ้ะ แต่ว่าขนตา เวลาเราหลับตาค่ะทุกคนกระพริบตาแล้ว แล้วมันจะเหนียวหนึบหนึบ หายใจมันก็จะเป็นหนึบหนึบ ได้เอาถุงมือปาดออก ปาดออก เพราะว่าตามันจะติดนะคะทุกคน มันเป็นน้ำแข็งจริงๆ แล้วเดินไปโรงเรียน หนึ่ง กิโลเมตร กับอากาศแบบนี้ ชุดไม่ต้องพูดถึงจะต้องเอ็กซ์ตร้าทุกอย่างจะต้องหนามาก สิ่งที่ไม่ได้คุมมีแค่นี้ มีแค่ใบหน้า แต่ว่าผ้ามันก็ปิดจมูกได้อยู่แต่ <laughs> ตรงนี้มันไม่ได้ปิด ทีนี้มันกลายเป็นน้ำแข็ง จะต้องเดินเร็วเดินช้าไม่ได้ค่ะ มันหนาวมากจริงๆ อันนี้คือประสบการณ์ตะกี้สำหรับวันนี้ในอากาศที่ประมาณลบยี่สิบเนาะ สุดจะบรรยายในความหนาวนะคะทุกคน อืม บ้านเราขนาดไม่ติดลบแล้วมันก็ยังรู้สึกหนาวมาก แต่ที่นี่แล้วมันติดลบแล้วมันกลายเป็นน้ำแข็งเกาะอ่ะ อืม เห็นต้นไม้ไหมคะ ต้นไม้มันจะเป็นสีขาว ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง อ่า หินหรือหิมะแข็งน้ำค้างแข็ง บนต้นไม้จะเป็นสีขาวๆเกาะ ประมาณนะคะ ขนตาตะกี้ก็เหมือนกัน มันจะมี อ่า น้ำแข็งเกาะ เราต้องเช็ดออกนะคะทุกคน ไม่งั้นมันจะลืมตากระพริบตาไม่ได้ อันนี้คือครั้งแรกที่ ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ในการไปเรียนนะคะ โอเค เอาพูดถึงอากาศเสร็จแล้วมาพูดถึงเนื้อหาในการเรียนวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองของการไปเรียนของตะกี้ สัปดาห์ที่สองวันที่สองของสัปดาห์ที่สอง <laughs> วันนี้คุณครูก็สอนเรื่อง อ่า เรื่อง verb เรื่อง การใช้คำ การใช้คำต่างๆ มันมากมายเยอะแยะมากเลยทุกคน คุณครูก็สอนอังกฤษบ้าง สวีเดนบ้างสลับกันไปเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ เนาะ ทีตั๊กกี้ก็เป็นเด็กใหม่ก็พยายามที่จะเข้าใจ ถามว่ายากไหมก็ยากนะสำหรับเรา เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาที่เราใช้แล้วทีนี้เราเพิ่งมาเรียน เออ มันก็ยากสำหรับเรา ครูก็พาทำ ก็มีแบบฝึกหัดให้ทำ พาทำเรียนรู้เรื่อง verb เรื่องกริยา เรื่องการเติมคำ การ แบ่งประโยคหลักประโยครองนู่นนี่นั่น โอ้ วันรู้สึกว่าวันจันทร์วันอังคารจะเป็นวันที่ปวดหัวมากในสัปดาห์นี้นะคะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังวันนี้สำหรับอากาศที่ไปเรียนแล้วก็เนื้อหาที่เรียนมีอะไรบ้างนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะ ว่าการไปเรียนได้อะไรบ้างยังไงบ้าง เนาะ คุณครูก็ใจดีคุณครูก็เข้าใจตักกี้ไปเรียนหลังสิบโมงครึ่งอืมแล้วก็เลิกเที่ยง เพราะว่า โรงเรียนลูกก็ยังไม่ได้ไป ถ้าไม่มีคนดูแลลูกให้ตักกี้ก็ไปเรียนไม่ได้เนาะ ก็วันนี้ป๊าป๊าก็ติดต่อทางโรงเรียนก็ต้องรอคิวทุกคน รอคิวทำไมถึงรอคิว บางคนอ่าบางคนมีคำถามว่าลูกสี่ขวบแล้วทำไมยังไม่ให้ไปโรงเรียน อยากให้ไปมากค่ะ <laughs> เนื่องจาก ก่อนหน้านี้น้องก็รอคิวไปโรงเรียน แต่น้องจะได้คิวไปโรงเรียนพอดี แต่เรามีเหตุจะต้องกลับไทย แม่จะต้องกลับไทย แล้วลูกไม่มีใครดูแล ลูกจะต้องตามแม่ไป แล้วเพราะว่าพ่อทำงานเนาะ ที่นี่ไม่มีใครดูแลให้นะคะ ทุกคนต้องครอบครัวต้องพ่อแม่ดูแลเท่านั้น ไม่มีปู่ย่าตายายช่วยจ้ะอืม ก็เลยเป็นเหตุที่น้องจะได้กลับไทยกับแม่ แล้วเพิ่งกลับมาแล้วก็ต้องมาต่อคิวเข้าโรงเรียน ไม่เหมือนบ้านเรานะ ครูจองตั้งแต่อยู่ในท้อง <laughs> เออ คุณครูจองตั้งแต่ท้องแล้วเนาะ มาที่นี่จะต้องรอคิว กี่ขวบก็ตามก็จะต้องเข้าแถวรอคิว ทุกคนเป็นระบบซึ่งมันต่างกันมาก ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ในวันหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย